ก็วันนี้ทางกระทรวงเรานะฮะพร้อมด้วยทาง มหาวิทยาลัยแล้วก็ ทาง เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะฮะวันนี้เราก็มีได้นำอาหารแห้งแล้วก็ข้าวกล่องนะฮะ มาเพื่อ ช่วยเหลือชุมชนที่อยู่รอบกระทรวงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ใช้ชื่อโครงการว่าอิ่มอกอิ่มใจสู้ภัยโควิดนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ถ้าหากว่าเรามีอะไรที่สามารถ ช่วยแบ่งเบาภาระช่วยสนับสนุน ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยโควิดตรงนี้เนี่ยก็ให้แต่ละกระทรวงก็ไป คิดแล้วก็ดำเนินการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยของเราก็ได้ทำมาเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะฮะ ซึ่งตลอดมาเนี่ย ก็ ต้องบอกว่ารู้สึก รู้สึกดีนะฮะต้องบอกรู้สึกดีว่าเราได้แบ่งปันกันระหว่างคนไทยด้วยกันนะครับไม่ว่าเขาจะเดือดร้อนหรืออะไรยังไงเนี่ยถ้าเราเป็นไปได้ทางกระทรวงก็ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนและให้การดูแลนะฮะใน สิ่งที่กระทรวงมีความสามารถที่จะทำได้ ครับ